บายได้ไหมเก็บเป็นสามคำถามแล้วเดี๋ยวมาตอบกันนะครับผม
จัดกิจกรรมเรื่องของการพัฒนาสร้างพัฒนาเครือข่ายมาโดยตลอดเออเมื่อไหร่คนจะจัดกิจกรรมนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งปีนี้ก็ปีหกห้าเนี่ยครับซึ่งซึ่งซึ่งประเทศไทยเรามีจังหวัดเยอะมากซึ่งปจสก็จะมีอยู่ถึงแค่แค่สามจังหวัด ซึ่งในจังหวัดนั้นก็จะมีกาญจนบุรีเราร่วมอยู่ผมจะจัดวันที่ยี่สิบสี่ ซึ่งวันนั้นนะมันเป็นวันที่ตรงกับ พุทธ ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดก็ก็ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้มามาจัดเรื่องการนำเสนอภาพลักษณ์เรื่องของเทคนิคการนำเสนอที่น่าสนใจผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิของ ราชภัฏจอมบึงเนี่ยมาให้ความรู้กับเราปจสเองเนี่ยเราเป็นหน่วยงานของจังหวัดและเราเป็น เราก็มีหน้าที่ทำข่าวข้อมูลข่าวสาร ของข้อมูลข่าวสารที่เผยแพร่ไปยังถึงพี่น้องประชาชน ครับท่าน นโยบายรัฐบาลไปสู่ประชาชนให้ข่าวสารต่อไปได้ซึ่งตรงเนี้ย
เขาก็ขีดเส้นพอขีดเส้นตรงมันไม่ใช่พวกเราที่ไปบรรยายให้กับชาวบ้าน
กำลังนั่งอยู่ กำลังวางแผน ครับ เอ่อได้เวลาสมควรแล้วเดี๋ยวหัวหน้าฝ่ายข่าวและรายการ เอ็น บี ที กาญจนบุรีเนี่ยนำมาบรรยายในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนื้อหาตามกติกา สร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่
เอาต้องแทนเฮนะ
ด้านอื่นๆแต่การเป็นการนำเสนอในรูปแบบที่จะให้ประโยชน์ที่ประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ซึ่งวันนี้นะครับอย่างที่บอกช่วงเช้า
พี่น้องนะคะ ทุกคนก็เราเป็นพี่น้องกันทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเจอโจทย์ใหม่ ถ่ายอะไรไปโพสต์โดนปะการมากมาย มีข่าวสารดังๆเพื่อความมั่งคั่งอปปชเราเนาะ มันโหได้ด้วยอ่ะโหยโหเห็นไหมอ่ะแต่พอไปถึงวิทยุวิทยุต้องไป ให้เหลือแค่หกไปถึงทีวีโอ้โห นาทีเดียว น้องอันดับสองมายัง Facebook นี่ยังตามละนะคะ อันดับสาม เยี่ยมเลย CapCut ถ้าใครไม่มีโหลดมาใช้เลยสุดยอด
มูลค่า พี่พี่ดูดีเรื่องสับปะรดที่เขานำเสนอเมื่อกี้โคตรดี
นะคะแต่ในส่วนของ การที่จะเป็นสื่อจะให้เรา
ที่เราจะทำอะไรเพื่อใครแต่ถ้าเราเป็นสื่อกลางเนี่ยมันก็ต้องตอบคำถามว่าแล้วเราจะสื่ออะไรออก
ครับแล้วก็เข้าไปใน เพจหรือว่าไปใน Facebook
ก็ได้พี่อาจจะคุ้นหน้าหนูไหม ถ้าพี่ทำก่อน
ทางการศึกษาเด็กที่ตกสำรวจให้เราเข้าถึงให้ให้เรา
ใจยังไงอะไรเงี้ยแล้วหนูหนูก็จะได้เป็นสื่อกลางเวลาเล่าทั้งภาครัฐ
อยู่เย็นเป็นสุข
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ นะ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงเลยดีไหมคะ ขออนุญาต มีที่ปรึกษากินกังหากันโดยตลอดค่ะ
คือคือทางทางทางคณะทำงานฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ มันบอกโอ้ให้เวลาเรานี่ ให้เวลาปรับเซียนมากเลยให้ตอนบ่าย
หนึ่งสองสาม
เท่แบบไหนคะเท่แบบรักๆ